เมื่อวานเมื่อวานใครได้ฟังที่หลวงพ่อเทศไหม ใครได้ฟังยกมือให้ดูหน่อย ถ้าไม่ได้ฟังก็ไปกลับไปฟังซะนะ มันคือจุดที่พวกเราผิดพลาดมากที่สุดนะ ในการปฏิบัติ ตั้งแต่ หลวงพ่อภาวนา พอครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูล ท่านรับรองแล้วว่าเข้าใจการปฏิบัติแล้ว หลวงพ่อออกไปดู นักปฏิบัติ ที่โน้นที่นี้ สำนักทั้งหลายอะไรเนี่ยออกไปดูเยอะเลย หลวงพ่อก็พบว่า บางแห่งนะ ครูบาอาจารย์ท่านดีนะแต่ว่าลูกศิษย์นะ ส่วนใหญ่ มันทำผิด เดินสมาธิอะไรเงี้ยผิด บางที่เห็นนั่งสมาธิกัน เป็นร้อยๆคน นั่งเพ่งเอา ถ้าไม่นั่งเพ่งก็นั่งสะกดจิตตัวเองให้เคลิ้มเคลิ้มไป ตัวนี้ที่เป็นปัญหา ตอนนั้นมองแล้ว อย่างนี้นะเมื่อไหร่มันจะได้มรรคผล สมาธิไม่ถูกเดินปัญญาไม่ได้จริง เดินปัญญาไม่ได้ บรรลุมรรคผลไม่ได้ เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่ได้ เพราะ บุคคลทั้งหลายจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา แล้วปัญญานะมีสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิด สัมมาสมาธิก็อาศัยสัมมาสติ ทำสัมมาสติให้มากนะสัมมาสมาธิก็จะบริบูรณ์ขึ้นมา สัมมาสมาธิบริบูรณ์นะ สัมมาญาณะคือการเจริญปัญญาก็จะทำได้ สุดท้ายก็จะเกิดสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นที่ถูกต้อง เกิดอริยมรรคอริยผลขึ้นมา ทำไมวิมุตติต้องมีคำว่าสัมมาด้วยเพราะว่าวิมุตติของแต่ละ นิกายแต่ละศาสนาไม่เหมือนกัน จุดสุดยอดของการปฏิบัตินะแต่ละแห่งมันไม่เหมือนกัน บางที่การได้กลับไปอยู่กับพระเจ้านะ คือจุดสุดยอดที่เขาต้องการ บางที่ก็ต้องการ ดับความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดนะก็เป็นแบบพรหมลูกฟักอะไรเงี้ยก็ไปอีกแบบหนึ่ง บางคนก็น้อมจิตให้อยู่กับความว่างนะ เพราะฉะนั้น นิพพาน หรือว่าสุดจุดสุดยอดของ แต่ละสำนักแต่ละนิกายแต่ละศาสนาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน สัมมาวิมุตติ ของพระพุทธเจ้านั้นคือ จิตมันหมดความยึดถือ ในขันธ์ห้าในรูปนามในกายในใจเนี้ย พอจิตมันหมดความยึดถือในรูปนามขันธ์ห้านะจิตก็เข้าสู่ความสงบสุข ตรงที่มันยังยึดถือกายมันก็ต้องดิ้นรนวุ่นวายอยู่กับกาย นะ ตรงที่มันยึดถือจิตมันก็ต้องดิ้นรนวุ่นวายอยู่ที่จิต ในตรงที่มันหมดความยึดถือมันก็หมดความดิ้นรนปรุงแต่ง ตัวความดิ้นรนปรุงแต่งนั้นนะคือคำว่าภพ นะพอสำเภาพอพานภพ เรามักจะได้ยินนะอธิษฐานกันนะขอให้สิ้นภพจบชาตินะสิ้น อะไรนะ จบพรหมจรรย์ สิ้นชาติสิ้นภพจบพรหมจรรย์อะไรเงี้ย อธิษฐานกันแต่เราไม่รู้ว่าภพคืออะไร ภพก็คือความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตนั่นแหละ นะ นี่ เราต้องเรียนรู้ทำไมมันปรุงแต่ง ที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะเพราะมันยังไม่เห็นความจริงของกายของใจความปรุงแต่งนั้นเป็นความดิ้นรน อยากดิ้นรนเพราะอะไร เพราะอยากให้กายให้ใจเป็นสุขเพราะอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์นะ มีตัณหานะ ก็เกิดความยึดถือเกิดความดิ้นรนคือเกิดภพขึ้นมา แล้วมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมา เนี่ยเส้นทางของพระพุทธเจ้านะที่จะสอนให้เรา เห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริง พอเห็น